าเรื่องนั้นนะจะพูดตามความจริงงางไหนอ่านดึงกันขนาดไหนมันก็เป็นเรื่องนองๆเยอะนันไม่พอถึงความจรงมนเป็นตัวจริงของท่านการเสียนเป็นเรื่ององขัญมากเวลาท่งนทำมันนี่โ้เสียนยากผมยอมรับผมเสียงยากมากเั่ท่านทำมั่นนะ เป็นเรื่องทางดานเมื่อทุกสิ่งทุกอาการที่แสดงนี่จะเรื่องความจริงที่ไงผู้เขียนเอาความจริงไปเขียนมันได้เรื่องที่นี่ไปผีเผินผีเผินทั้งไปนั่งนั่็ผีเผินผีเผินี่งมงเงานั่นนี่นี่ในน้ำสีต่างทางด้าน ขอให้ทราบโดยชัดเจนว่าผู้แก่เป็นผู้ชนไหเชื่อานทางสถาบาลีก็เชื่อทานเกิดแต่ถะถือเอาความจริงน,นั้นออกมาให้ถึงจิตใจคน,นยากคำว่าสัพดมันจะดือดเล็กมาอยคุณรอออก,สาากัสออก็ไทยและพระโอษฐคของาปฏพทวจิตร่งเต็มได้วยความอัศจรรย์ นไม่ง th hmm. ั ussen, man, ้นจะสามารถรื้อถอนที่เดืกที่สังตวมีภายในใจของสายโลกให้ตกพ้นได้ปรากฏวิญญาณุทำต่อภาพของท่านได้สมบูรเท่านั้นท่านได้อย่างไรนี่เป็นสิ่งสำคัญมากธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมประเทศอัศจรรย์ตราที่เลวได้ธรรมของธรรมผลทรรมทุ่งธรผลทรรตานั่นหลักความจริงมีอำนาจ ความจำไม่เมียนมากเลยทีเลืตัวเดียวไม่ได้หลุดลอยไปเพราะความจำนั้นเลยจำอย่างน,นี้พานังปรมงรังสิบคำนี้พานังปรมังสิบอย่งว่าเหมือนนกพิจ่าไม่ถึงของว่าอะไรไม่ถึงผู้รู้นิพพานพูดมันถึงไม่พูดอควาถึงนั่นคือความจริงแท้ท่านต้องพยายามปฏิบัติให้เห็นความจริงในตัวเองแล้ว ธรรมะของพระพุทธเจ้าจะมีน้ำหนักไปทุกบททุกบาททุกแง่ทุกหนเพราะธรรมะนั้นทรงความจริงหาพูดทรงความจริงอยู่แล้วที่จะเข้าไปเครียดเคียงเป็นสัตว์ีพยานขึ้นกับนักกันมีอยู่ในธรรมนั่นโดยสมบูรณ์แต่จิตของผู้อ่านผู้จดจำนั่นเองันไม่เป็นประการนั้นมีอยู่ในเด็กครอบงำหัวใจจำก็จำได้ยิ่งเด็ไปเขียยมันไม่ได้จำนั่นความจริงอันเป็นทางแท้มันต้องผิดใจ การปฏิบัติทำเท่านั้นนักการรุ่รทมภายในจิตใจเท่านั้นคือจะสามารถอย่างทราบความจริงของพระพุทธเจ้าความีน้ำหนักเท่าไรและอย่างทราบอัตรามของพระพุทธเจ้าว่าเป็นของเกิดอมโลกอย่าไรมันอย่างทราบที่จิตตนะ่างาธรรมเกิดที่จิตไม่มีที่เกิดของ,งธรรมขจิตปัญญาเกิดที่จิต ความโง่เกิดที่จิตที่เละเกิดที่จิตทำเกิดที่จิตแก้กันที่จิตหลุดพ้นกันที่จิตไม่มีที่อื่นใดเป็นที่แย่เป็นที่หลุดพ้นผู้ปฏิบัติจะต้องหงุดหงิเข้าไปสุดตีกระร่างเข้าไปกระล่างไปดังที่เคยสบายแล้วนั่นแหละวิธีการปราบที่เลวยธรทมของจิงมันเกี่ยวโยงกับึงไหนที่เป็นนามทั่วโลกค่ะเวลาจิตมันเกี่ยวโยงไปที่ไหนต้องไปไม่ไปไม่ได้สาเหตุมันไปยังไงที่เละมัน ไปที่ไหนไปเกาะไปเกี่ยวไปเกาะความลำบากลำพาที่ประตูที่ไหนบ้างถ้าจิตปัญญาตามให้ผัานไม่มีอะไรที่จะหนีจากความจริงนี้ไปได้เพราะฉะนั้นท่านถึงว่าสัตว์ทุกขังอญญายะสัจจังแม้แต่ทุทกขันถือเป็นของจริงที่ดูสิโยกไ้ายศาสนาพระมารุทิเจ้าจับว่าทุกขังอญญายะสัจจังสมุทัยอญญายะสัจจังมันจริงของมันทัานั แก้ไม่ถูกต้องตามหลักความจริงของมันแล้วกิเลสอัรหาอาสวะต่างๆมากน้อยจะดิบไปไม่ได้หรอเพแก้ด้วยความจริงด้วยกันคือมรรคะอาริยสัจจานิโรธก็ดับทุกข์ได้จริงจริเงเนืนิโรธาอาริยสัจจไม่เป็นอย่างรวมลงอในจิตจิตเป็นภาชนะเป็นที่สะกิดแห่งที่เดือดรัญหาอาสวะวัฏฏะสุสสารความทุกข์ความทรมาน จิตเป็นผู้บรรจุไว้ทั้งหมดและจิตเป็นผู้ที่ผิดอัดผิดทำขึ้นมาเกิดขึ้นที่จิตความเฉลียวฉลาดเกิดขึ้นที่จิตตราปราทีิเศษต,ตราที่จิตหลุดพ้นไปที่จิตีิเศษสลายตัวไปที่จิตเอามาจัจจะคือจิตกับธรรมเมื่อเขาถึงขั้นนั้นแล้วว่าธรรมก็ได้ว่าจิตปริธิตก็ได้คำว่าจิตนี้จะพูดแต่เวลาสงฆ์งอย่างนั้น เพราะขันเป็นตัวสมมติจิตเมื่อ <c oughs> อาศัยอย่างนี้แล้วก็ต้องคล้อยไปตามสมมติทั้งทั้งที่เป็นใหญ่แต่ก็ต้องคล้อยไปตามสมมติเดิมเพื่อให้เข้าใจกันในเรื่องสมมติการแสดงเท่าน,นั้นมาถึงความจริงอย่างจะไม่มตตาเมตจะให้เชื่อ,อให้ตามอย่างไร<ๆ><ๆ>ไม่เห็นมีปัญหาอะไรสิ่งที่มีปัญหาคือเรื่องของพิเดชธรรมนั้นแลแล้วการแก้ไขตอบถอนพิเดกนี้เป็นสิ่งที่เหนียวนั่งอยที่สุด ไม่มีจิตใดงานใดที่จะเป็นงานหนักนหนายิ่งกว่าการกรากามที่เด็กถอดถอนที่เด็กซึ่งสังเลึกอยู่ภายในจิตใจนี้จิตใจหาประมาณไม่ได้ที่เด็กก็หาประมาณไม่ได้จิตใจลึกขนาดไหนที่เด็กก็ลึกขนาดนั้นมันถึงไหนถึงปังมันจะไล่ถสามารถปกครองจิตถูกล่าจิตให้เด้กท่องเที่ยวพบน้อยพบใหญ่อย,อยู่ไม่หยุดไม่ถอยแต่และคนละคนที่ทราบว่าเร,เราจะนำพบธาตุความทุกข์ความลำบากความทรมาร มาอ,อวดวนาโลกนี้เพียงของคนเดียวมันก็เป็นโลกแล้วล่ะจะมีที่ไหนเป็นร้านค้าพอวางที่เลสปัญหาอาสวาคบาศความทุกข์ความทรมานขังตนให้เป็นคู่แข่งขนันกันว่าใครจะมากนมากกว่ากันเพราะมันเป็นมานดานี่พระอำนาจของกิเลสทั้งหมดมั่พากันเข้าใจให้ถึงาก,การแก้กิเลสจึงท,ทำแบบทุกเอาเขาสินไม่ได้ ทาไมทำถึงความจริงก็ไม่เห็นความจริงที่เลชเป็นความจริงเป็นส่วนของมันมรรคปฏิปทาเครื่องดําเนินเครื่องตรากตามที่เดชจะต้องปฏิบัติให้ถึงความจริงของมรรคนี้เช่นเดียวกันเพื่อจะถึงความจริงของที่เดชอันเป็นผู้อริสิ่งขนาดกันแล้วปรากตามกันได้ดังพระพุทธเจ้าเล่าสาวกปรากตามมาแล้วเป็นสะเทือนโลกธาตุมรรตลอดปฏิบัติเป็นผู้เลิศอดเกิดเข้า คลองหัวใจพุทธบริษัทเราจะนวนมากเพื่ออไรประเทศไหนที่นักถือบริษัทสนาประเทศนั้นคือนำพุทธธรรมาสังฆะเข้าครองใจเคารพเทิดทูนในนั้นท่านจะเป็นแม่เหล็กคำสำคัญเพื่อนรุ่นใจคองหน้าไหนถ้าใจของท่านไม่เปิดเทิดโต้ท่านใจของเราให้รู้ให้รับคำน้า่นใจของเรารับได้มากน้อยความจริงของท่านทุกจัดตุ๊กจัดตุ๊กจัก เชื่อมโยงถึงการปฏิบัตนการปฏิบัติต่อทิเลตการทรมานติดผลทิเลตการทรมานแก้ไขทิเลตที่เ,เป็นขี่ยากเอาพูดได้อย่างเป็นตายโดยไม่สะทบกระทานว่าจะผิดว่าไม่มีสอนอะไรสุดผลอันใดทรมานอันใดผู้ใดสัตว์ตัวใดยิ่งกว่ายากยิ่งกว่าการฝึกผลอดทนหรือทรมานมนุษย์ เพราะคำว่ามนุษย์พื้นฐาแนแห่งความสมมุติก็บอกทีแล้วว่าสูงกว่านรรดาก,การที่จะพื้นโปภูตนเป็นไปตามศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ที่สูงกว่าตักด์ก็ต้องมีกําลังวังถาม,มีศัิปัญญาความ่าความเพียรความอดทนทุกอาการที่จะเป็นไปพวกของข้าวนาจิตใจของตนให้ยิ่ยงกว่าบรรดาตทัางหายเพราะฉะนั้นจึง ว่าเป็นการสิ้ผลมทรมานยากก็คือมนุษย์มนุษย์ได้จากใครคําว่ามนุษย์มนุษย์นี้เป็นความกว้างควางสามารถการกล่าวอย่างนี้อาจจะมีความรู้สึกไปเนี่ยเป็นอกุสลก็ได้เช่นฟ้ตองหมากมนุษย์เราไม่ได้กล่าวถึงเรื่องมนุษย์ทั้งหลายเรากล่าวถึงเรื่องตัวของเราเองตัวของสาาพตนที่ฝืนสุผลทรงสุผลทรมานพระองค์ถึงขนาดสรบสลายยากหรือไม่ยากสุผลมนุษย์ทรมานมนุษย์ ก่อนจะได้เป็นศาสตราอกของโลกสาวกทั้งหลายท่านสุดทรมานท่านนักขนาดไหนเราเห็นได้ในตำหนักตำราล้วนแล้วแต่ท่านเป็นเนษ้์ท่านยากไหมท่านสุดท่านทรมานท่านี่เราจะมาเอากบสายไม้ทั้งต้นูปรวบรวมขึ้นแล้วยกมาเป็นต้นเสาเป็นบ้านเป็นเดือนนั่นจะหาความสวยงามความน่าดึงความแน่นหนามันคงได้ที่ไหนทำไ่ทำตามขั้นตอนของมันเนี่ย การข <mel> ่าวที่ว่ามนุษย์สุกฝนทรมานยากรมถึงสอนยากหมายถึงตัวของเราแต่ละลายละลายที่มีความรับผิดชอบตนเองและสุกฝนทรมานตนเพื่อเป็นคนดีการสุกฝนทรมานตนเพื่อเป็นคนดีก็เพื่อใช้ความชั่วั้งหลายซึ่งเป็นเรื่องของเด็ทั้งมวลนั้นลลายตัวลงไปมีแต่ความดีเด่นปรากฏขึ้นทางจิตใจของเด็กเจนเป็นของที่ยากลำบากมากไม่น้อยเลย <c oughs> เมื่อเป็นถึงนั้นการประกอบทางเพียงจึงให้มันถึงกันไม่ดังนั้นไม่ได้ผลเอาให้ถึงกันไม่ต้องกลัวตายเดินตายนี่เป็นเงาเตือนตัวเองถึงเวละแล้วคนดีกว่าตายคนเก่วกว่าตายคนยีนดีคนก็ตายคนบริสุทธิ์ก็ตายยังไงรก็ตายไม่มีการที่ใหญ่กว่า,ากันลงถึงขั้นในรูปรกายมาแล้วก็ปิดกองแห่งความตาย แต่ก่อนที่จะเป็นเช่นนั้นเราพยายามฝึกเราให้ดับธรมานเราให้ดับตราที่เลทุ้อย่งในเนื้องมืองมันมีความตุกขัดกับบาปอารมณ์ท่เลือในสังจมอยู่ภายในจิตใจนี้แล้วเราจะหาความสบายที่ไหนไม่ได้ถึงจะเกิดสันขตัยอกันขึ้นแสดงทิยาการยื้แย้แสงใสมันก็เหมือนกับเจอหาเครื่องประดับ มาประดับร้านสวยๆภายในมีแต่กองขี้หมาเต็มภายในร้านอันนี้ภายในใจจริงๆมันก็มีแต่ที่โรคที้สุดที่หลงเต็มประทานจิตใจที่ยาเสบียาชนะเป็นความมีแย่งแส่งสายเหมือนกับเครื่องประดับหน้าร้านไม่เห็นมีคุณค่าอันไดเราไม่ต้องการเครื่องประดับแบบนั้นแต่เราต้องการเครื่องประดับที่เข้าถึงตัวจริงขึ้นกันกันคือระหว่างจิตกับธรรม เข้าถึงกันเพราะข้อปฏิบัติเป็นเครื่องสนับสน,นุนเขา้าไปให้ถึงกันนี่เป็นสิ่งที่ผู้ต้องการความจริงทงหลายต้องการและต้องทําให้ถึงความจริงเท่านั้นยกตัวอย่างยกพระพุทธเจ้าขึ้นเทิดทูนเสมอในภาาปฏิบัติหากเราไปเป็นความลําบากเรามีจิตใจจะก้แทบแห้ให้นึกถึงขึง้นให้ล่าวได้วในพระคัมภรโลกกับสงคราให้นึกถึงมีอิปิโสหรือสวรรขาโตสุปติปนโน ในท้ายของทายจทกสุขท่านก็อารันเรรุขมูลเรวะซึ่งานงาเรวะพิขวเวดูก่อนทีุ่ทธิทั้งหลายก็เกิดทั้งหลายอยู่ตามเดือนว่าหรือในป่ารุขมูลต้นไม้เวลามีภัยทั้งหลายเกิดขึ้นอน,นุษย์ลางจะสั้างนุษเอกจะสั้งบุตรเเให้ละเลอกถึง,งราบตับาน์โคตรคือพระพุทธเจ้านี้ละสิ่งวัตัวทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นนั้นก็จะดับไปคาดว่าน อ้าถักพุทธังใจเลี้ยนแล้วให้นึกถึงธรรมเมื่อนึกถึงธรรมอันเป็นเียเหมือนโถทั้งสามพระราชนาจยังไม่อยูให้เราลึกถึงพระสงฆ์แม้ใครทั้งหลายก็จะหายไปนั่นท่านสอนแล้วมิสิยกุลของพระเจ้าเป็นพุทธนะ ยกท่านขึ้นสู่ดวงใจความก้าหารจะปรากฏขึ้นไม่จ่ยกพระพุทธเจ้าขึ้นมาแล้วความปอดแอนี้จะเพิ่มถึงขึ้นหานได้มีเราก็เป็นเช่นนั้นแตเลื่อกถึงปฏิปฏาทาเครื่องอันเนื่องของพระพุทธเจ้าเสมอเวลาลำบากเสมอเหตุการแสดงออกของจิตใจที่มีเดีนี้มันไม่เป็นอิสาระแสดงออกอาการใบก็ตามมันเป็นเรื่องของิเดชควบคุมออกมาเหมือนกำลักโทษเพราะดั้ โทหน้าออมาจากเพื่อนกรรนายภุมนักโทษก็มางๆด้วยติดสอยให้การบังคับบันชากันแจะไปทั้งเข้าทั้งออกมีการมั่นการที่ยาการความเครื่องหมายของขันมีรูปมีสังขารขันสัญญาขันเป็นไปแสดงออกเนี่ยใดไม่มีที่เดียดแส่มานนี้มันเป็นไปไม่ได้ นั้นเป็นเรื่องที่เ็ตแสงออกมาด้วยคือเป็นนายเหมือหน้าคุมมาด้วยควบคุมมาด้วยเส่นเดียวกับหือนหน้าขุมนักโทษหน้าขุมนักโทษอะไรมาทาผัดัมพันที่เลตจะเข้าถึงก่อนถึงก่อนถึงก่อนแล้วทําหน้าที่ก่อนเราเรายังไม่ได้เรื่อลยหรือเล่าเหมือนกับควายตัวหนึ่งที่ถูกให้กินหญ้ากิกรรมลานหญ้าเนี่ยเหมือนรู้ภาษีภาษาว่าเป็นเจตเป็นอาสวะ เป็นพิษเป็นภัยอะไรต่อตนเองเพราะฉะนั้นนี๋ยวจินสนุกทําหน้าทีา่ผิดอำนาจวาสนาของตนขึ้นบนหองใจของจักรไม่มีจักรใดที่จะผ่านพ้นไปได้ถ้าไม่เป็นนมะทรรมะสำน้มมำขอพกริ่จักเป็นเครื่องเทียบเรืยงเป็นผู้แข็งเึรน่งกลักันื้วปราบตามก,กราเรเรื่องความเท่าเทียมจิตตรงนี้จะหาอิสระไม่ได้แม้แต่กระแสะของจิตอาการ จิตที่คิดตรงออกมาแต่และขนะขนา,ขนามันเป็นไปด้วยกิเลสบังับออกมาเอาเอาให้มันขึ้นกิเลสมันสิ่งเหล่านี้จะไม่เห็นแต่เราจะเดินขึ้นเวลาแสดงออกมาแบบนั้นเราไม่ทราบตอนเมื่อมีพระสิปัญญาจะพาความเพียรเต็มกําลังได้จับมันออกไปแล้วขันใดแสดงออกมาก็มีแต่ขันล้วนๆไม่เห็นมีกิเลสตัวใดออกมาเพ่มขัม,มากวบาก่ ให้ตกความลำบากเพราะความคิดตุ่เพราะสัญญาอารมณ์เพราะการได้เห็นได้ไย,ยินได้ฟังอะไรลยนั่นก็เป็นขันนึ่นรั้วสัแต่ว่าได้ยินสัแต่ว่าเห็นสัจจะเอื้นรสต่างๆโนงติ่งต่างๆสัตจวความคิดความตุต่จําไดาหมาดูธรรมดาธรรมดาแล้วกระดับไปกระดับไปในขณะนั้นเพราะไม่มีเจ้าของไม่มีหัวหน้นานือท,ที่เดกที่เคยควบคุมมาควบคุมเหมือนแต่ก่อนขันกเกียกเป็นอิสระ ตามลำพังให้สตนขึ้นโดยหลักธรรมชาติองตนเองเมื่อพิเดเนึ่งเป็นเจ้าตัวการสลายตัวไปเสียทั้งนั้นนั่งขันกัมาเป็นเครื่องมือของธรรมที่นำแสดงอาจแสดงธรรมความหมายต่างๆให้เกิดโลกจะเป็นที่เข้าใจดังกัปตุกขากาส้ธรรมแล้ทรงสั่งพิเดชสอนโลกจนกระทั่งสี่ห้าทศกัณฐาเ็เอาขันนี่เป็นเครื่องมือของธรรมเพราะที่เดชมันหมดมันขึ้นทจ้าไปแล <t tolerant> ้ว ไม่มีทผู้ใดมายุ่งยวนขันนี่เลยแล้วมีความสุขขนาดไหนเมื่อค้นออกจากเรือนจังคือที่คุมขังได้แก่วัดตาจักรแล้วแต่วัดตาจิตอีกวัดตะจักรทค่ธาตุเกิดแก่เจ็บตายอยู่ไม่มีไม่หอยวัดตาจิตก็คือความหมุนเวียนือนจงใจของจิตที่เป็นไปพร้อมหนาจของความควบคุมของที่เหลืวัดตะจักรวัดตาจิตด้วยกทขธรรมดาแต่ละด้วยมรรคยาน หรือเดมาสีมาตะกี้เราจึงเห็นได้ชัดว่าที่เหลสนี้มีมากมีน้อยอย่างไรก็ตามจะเป็นเจ้าตัวการทั้คันมาควบคุมเรื่องขันที่แสดงออกแสงเนี่ยและตับโรงของขันเป็นไปตามอานาจของมันไม่ได้เป็นอิสระเจวเองเลยเล้ะผู้ที่รับผลที่เกิดขึ้นจากที่เหลสประเทศต่างๆบังครับขันให้ทํานั้นก็ถือใจกลายเป็นเหมือนกับช่วงเหมือนกับฐานขึ้นเ่ย ผลกับั้งจะกระจกโสมโสมมงคลขี is ้โรคที่โกรธขี้หลงขี้รักขี้ปัญหากองเข้าไปรวมเข้าไปเทเข้าไปในจิตใจมันมีตั้งแต่ความทุกข์ความทรมานทางนี้กระจกโสมมงทั้งหลายนี่จะกระจายจบเลยเราเห็นไในชัดเหมือนไม่มีอะไรบังคับจิตใจอยูั้งวันทั้คืนดูอะไรก็ดูได้เต็มตา ไม่คิดในจิตว่าจะเกิดความรักความสั่งในสิ่งที่ดูที่เห็นที่ได้ยินนั้นนานตลอดไปตรงกลื่นยิ้มนวดสัมผัสจุดต่อเย็นร้อนอ,อนน่อนเฉีงร่างกายเป็นอิสระในการสัมผัสสัมพันธ์ระหว่างอิสระภายใน,นกับอิสระภายน,าานอกอิสระภายนอกกับอิสระภายนอกสัมผัสกันและจิตที่คิดตามแนวทางตัวเองที่เรียกว่าธรรมารมณ์ธรรมารมณ์นี้หมายถึงจิต เขาควบคุมที่เลือให้ปรุงให้แต่งเป็นเรื่องอดีตที่เคยได้เห็นได้ยินมาแล้วมีเรรามามคเเรื่องประกรรมต่างๆเข้ามาคลุ้นคิดผันนิสัยการไม่มีเรื่แล้วก็ถือท่านเรียกว่าธรรมะที่นี้เมื่อสิ่งน,นั้นไม่มีแล้วทรรมะลมอันนี้มันก็ไม่เป็นแบบนะั้นก็เป็นแบบธรรมไปเสียทิ้งเรื่องนั้นตรงนี้ไปธรรมะมีที่เหลืออะไรจะเกิดขึ้นเพราะมันดับไปแล้วมันจะเอาอะไรมาเกิดความทุกข์ก็ไม่มี ผลานการปรากรมงการสิทธิผลทรมานมนุษย์คือเราแต่ละคนลคนนะคนเอาให้ดงให้จังญาตาก็ตามพระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญมาแล้วสาวกหลายเป็นตัวอย่างมาทุกองเนะแน้าก็เป็นลูกศิษย์ปถาโคดทำามจะพยอดอ่อนอ่อนกําลังทอ่อ้ายความเขียวไม่สมควรแก่ความเป็นศิษย์ปถาโคเพราะได้ออกหน้าโบกแล้วเลย ออกหน้ารกบกหมายถึงเราเป็นฆ่านอกนั่นนั้นเป็นพระกรรมฐานตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติเพื่อรู้สัจธรรมทั้งสี่โดยสมบูรณ์ทังติใจแต่กับทอดถอแหงขเข้ากรรมาละกำลังทรนเอาให้จริงให้จังอ,อย่าลืมว่าการสุบผลทรมานมนุษย์มันยากอันนี้นสำคัญมากแลวกีเรศทุกประเทศไม่ว่าส่วนใหญ่ส่วนกลางส่วนละเอียดมันเป็นคลิปด้วยกันทางนั้นเหมือนกับฝัน ว่าจะเป็นตัวไปเองยือดอกไปกระเด็นมาถูกมั่นร้อนในทางตรงนั้นเป็นแต่เพียงว่ามากน้อยตามอาการทงมันไม่ใช่ของดีเลยเหมนดับเสียหมดนั่นแหละเป็นสันติสันติตารังสุขขงังสุขอื่นได้ที่ยิ่งกว่าความาาทั้งหมดราชาพระยิ่งพพใหญ่งทราบไปนไ้่ไม่หนึ่งเป็นสันติวารสุดท้ายของผู้ปฏิบัติจะพึงได้ครองไม่ต้องไปถามผู้ใดละ พระเจ้าไปทางไปกี่ปีกี่เดือนแล้วก็ตามพูดสาภุไม่ได้ประมาทท่านสันทิเฐโกท่านสอนให้ไข่ปัจจันเทตะบวงยุนท่านสอนให้ใข่มัคิมาปฏิปทาปทาได้เป็นนสัมพุธทางท่านสอนให้ใครท่านสอนให้พวกเราเราเพื่อปฏิบัติตามแนวทางที่ถูกต้องแน่นยัางซึ่งพระองค์เคยผ่านไปแล้วเ้ื่อปฏิบัติท่านสอนเพื่อไข่ทางแ้ที่เดแกดังตรงนี้ เหลดับไปมากน้อยจะรับความผลาสุกใจเพราะที่เหลือดับไปเป็น,นำลนำดับลำดาทาไมเราจะไม่ทราบหลักสันทิคิสสรรทิิโกเชื่อพวกพระองค์แต่ทานไว้แล้วนั้นไม่ได้ทรงถูกขาดเฉพาะพระองค์เพียงพระองค์เดียวหรือสาวกที่ร่วงผิดาทานไปดรืยอนัประทานไว้กับปัตมัตมิมาปฏิปสาด้วยกันตั้งใจว่าเพื่อปฏิบัติจะต้องไม่ยู้ไดถึงเดินริ้นรถปิพาในจิตใจหาสงสยัย ที่ใจนี่มันมีที่อื่นที่ได้เป็นที่หายส,สิ้นสายนี่เป็นที่สำคัญมากเราวิจารณ์เขามีนะเราก็ยิ่งแก่ตัวกันทุกวันทุกวันทุกวันเหมือนครูบาอาจารย์ทั้งหลายแจากตัวไปทั้งหมดเครื่องถอยละเพราะไม่สามารถที่จะอบรมสั่งสอนได้่อดๆแม้แต่ทรงขันมีขนาดนั้นก็เพียบพอแล้วไม่มีกําลังที่จะยิ่งกว่านั้น พอที่จะเฉลี่ยเืแต่ความสุขเพื่อผูอื่นด้วยการแนะนำสองสอนด้เลยมันก็ะยูตามกระชาพอย่างเป็นความขาเป็นต้น,นเราก็เถนะ็อในเวลาที่ท่านตอยหมดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะทั้งเสกลมหายใจอยู่นั่นดูลมหายใจอยู่มันหมดเมดื่อไรก็ไปเม,ามาืแต่สัาคัญที่ใจท่านไม่มีอ่านเพียงจะเล่นทตุกปปตาฝึกขันลาฮาเวนจับขั้งขาเน,นื้อถูกเนี้พอถึงกาลางเวลา้นพอต่อยแล้วก็ เพราะนั้นน่ะหายความนับถือทอดทะโละเาเขาได้หมหายกังวนสติหายความยุ่งสติเพราะขันนี้เป็นจังยุ่งจางขอบควรมันก็หลับเวลาการหายทะเลาะเล่นไม่ลงน้อยลงน่อๆกันไปคู่ที่จะเป็นหลักเป็นเต้นทางด้านปฏิปาทาหรือว่าจะยังทําให้เป็นผลของปฏิปทานี้ให้เกิดขึ้นเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นตอนมัน จะไม่มีอะไรพาไม่รีบเรื่องค้นคว้าตั้งแต่ไหนๆเนส่วนว่าอันใดที่มีความมิจฉาลดเลยยิ่งกว่าธรรมในแดนโลกธาตุนี้ไม่มีถ้ามีแล้วนจิตก็ไม่ปล่อยมาจะไม่ปล่อยสิ่งนั้นเข้ามาไม่ปล่อยแรงอุปทานความยึดมัน่นถือมั่นไม่ปล่อยแรงความยักความชอบไม่ปล่อยแรงความเกลียดความเกลีเพราะสิ่งนี้โลกชอบอ่หนือ โกรธก็ชอบทั้งๆผิวหน้าแข็นแข็งไม่ดีก็พอใจสดรักก็ชอบทำหลักความจริงน่ะมันไม่ดีมันเป็นไถ่ยังไนมีอะไรที่จะดียิ่งกว่าเมื่อประผมนี้แล้วคุณทุกข์ไปยึเคยถือไปสัมพันธ์มั้งหมายทัวพันกันมาถึงตั้งกับตั้งกันมันก็ต่อยมันขมาต่มันมาเพราะทำเป็นพวกกันความสนัดเย็นใจเจน้น ภาพพื้นกาปรปฏิบัติใน,นเบื้องต้นคือความหมดสิ้นใจการเกิดขึ้นมาแล้วก็ทําให้เห็นความสุขที่เคยถานม,มากับความสุขที่การเกิดขึ้นเพราะการนันถึงทำต่างกันอย่างไรไม่ต้องไปเคียดเสียไมันก็เข้าใจเองและอันไหนดูกว่ากันมันก็ทราบภายในจิตใจอีก่แล้วปล่อยเข้ามาปล่อยเข้ามาทราบแล้วทำแล้วอย่าข้าไปเท่าไรยืมเป็นของแตกเท่าไรอาจารย์มากอาจารย์มากสิปล่อย สิ่งทั้งหลายที่เคยถือมาทั้งส่วนอยากส่วนกลางส่วนละเอียดไปเรื่อยส่วนกลางก็สู้ทำไม่ได้ส่วนของโลกส่วนส่วนส่วนตามก็สู้ทำไม่ได้ส่วนกลางก็สู้ทำไม่ได้ส่วนละเอียดพุดเรื่องพูดถึงเรื่องคุณค่าถ้าค้าราคาก็สู้ทำไม่ได้เท่านั้นเพราะฉะนั้นทำจึงเมื่อเข้าใจเมื่อจุดเข้าใจทำแล้วจึงปล่อยมาโดยหลักธรรมชาติปล่อยมาเองมาเองไม่ชักตามเลยปล่อยเข้ามาจนไม่ทำ หาคือต่อยไม่ได้หมดต่อยทั้งหมดโดยสิ้นเชิงเขียนสุนุ๊กช่งทั้งภากทีเป็นเลิกันรตัดตาหูจมูกหายใจหรุอยจเข้ามาใจทั้งภาคเรามาผ่านห้าหลืกเลกเบอร์ธนาทั้งยาทั้งกายมียาต่อยเพราะสิ่งนี้มันไม่ใช่ของดี นันไม่ใช่สาระส้งในที่เพือยังประโยชน์ที่เกิดขึ้นเต็มที่ถึงจปล่อยเข้าไปปล่อยไปจนกั่งถึงจุดอะไรทําให้เกิดความรักความชอบภายในจิตให้จิตพันอยูอภายในจิตยึดมั่นถึงมั่นในจิตมันก็มีสาตุมันมีตัวบาปพิจารณาเข้าไปจนรู้แจ้ไหนครับในสิ่งนั้นสิ่งนั้นก็สู้จิตไม่ได้อีกสิ่งนั้นก็สู้ทําไม่ได้ถ้าปล่อยอีกเนี่ยจน่ระท่าไม่มีอะไรที่จะสด หมดรอบได้ต่อยข้างนอกเข้าไปข้างในต่อยข้างในจนหมดตลอดตัวถึงนี่เลยตัวอะไรอีกสุรุปเหมือนว่าง่ายนะการปฏิบัติย้อนถึงทางปฏิบัติทางการดําเนินด้วยเป็นองตาทวารยึดจิตใจแรกกันเลยทีนี้ผู้ทควรรู้ถึงได้รู้ควรเห็นถึงได้เห็นมีขอให้ทุกทุกทัก ตั้งจิตตั้งใจอย่าให้มีเรื่องอะไรด้วยสิย่งหยาบๆภายนอกอย่าให้มีเป็นอันขาดสำหรับวัดนี้ตั้งแต่สร้างแั้ว่ั้งตตัดมาเราก็ไม่เคยมีเรื่องการทะเลาะเบาแวงกันเพราะต่างคนต่างมุ่งอัดมุ่งทำเต็มหัวใจอยู่แล้วพูดกันรเรื่องใน่ะเรื่องของกิเ็ดนั้นเราทราบแล้วว่าเราจะมาปราบกิเ็สแต่ในขณะเดียวกันอย่าเอากิเ็สมาออกเละที เป็นการกระทบกระเทือนขาหน้าขาตาตัวเองมากเหลือที่สุดในสำนักของท่านผู้มีตรสอนต่อธรรมกำลังเข้าใจมันอวดดีหนึ่งนักคือคนอวดชั่วหาความดีไม่ได้อวดออกมาเมื่อไรก็คือความชั่วจะสองเด่นชัดขึ้นมาตาโลกได้เห็นดีแล้วไม่ต้องอวดมันก็รู้ดีแล้วไม่ต้องอวดก็ ผู้ปฏิบัติทรมุ่งต่อเหตุต่อผลเท่านั้นอยากดีแต่ผลไม่อำนวยมันก็ดีไม่ได้มีแต่ความอยากอวดก็อวดเฉยๆไม่เกิดประโยชน์อะไรนอกจากขายตัวเองมันไม่มีอะไรเหลือที่จะขายสิ่งนี้เป็นของอยากของอยากให้มีมาเป็นรับาเป็นที่ขายตัวเองนะขายองค์คณะที่หาชิ้นดีไม่ได้ดี พราะต่างคนต่างมีจิตเดชติที่เป็นไทยในขณะเดียวกันก็ต่างคนต่างมีทำเป็นเครื่องปราบตามจิเดชของตัวเองทำไมจะต้องปล่อยออกมาเพื่อฆ่าสุกัดกันนั้นวัดไม่ใช่โรงเลี้ยงหมานั่นทะเลาะกันก็นั่นทะเลาะกันก็คือกัดกันนั่นมันมีอย่างนั้นนั่นดอนเร็วที่สุดนี่เราพูดเข้าใจได้ที่สุดไม่ได้หมายถึงว่าพระนินเราเกิดาำทะเลาะหมาเลีงกัน โอเคเขเข้าใจว่าโทษคุณมันต่างกันอย่างไรของความชั่วกับความดีโทษของความชั่วกับคุณค่าของความดีนี่เรามาหาคุณค่าความมีราคาตัวนี้มัดระวังทุกสิ่งทุกอย่างมันแสดงออกมาอาการใดก็ให้ทราบว่านี่ที่เดียกมันกําลังเริ่มเคลื่อนไหลออกมาแม้แต่นม้่อหยุดภายในจิตใจ ก็ต้องพลเข้าไปหาเหตุทั้งมันมุดเหตุไม่พอใจกับองค์นั้นไม่พอใจกับองค์นี้เป็นก็เห็นสต่สี่้งนี้ความมีความไม่พอใจนี่เป็นเรื่องของกิเลสซึ่งเราเคยรู้มาแล้วทำไมทึงต้องต่อยให้เราเส้นผ่าเเอียบหัวใจไม่สนใจแค้แล้วยิ่งไปคิดถึงเรื่องผู้ไม่พอใจนั้นด้วยแล้วก็ยิ่งเป็นการเสริมกิเลสอย่างให่ยิงย่งหลงไปใหญ่คิดไปต้องย้อนขอ้ามาดูตัวเครอแสดงมันอยู่กับเราถ้าเป็นใครก็ขอเราอยู่แล้วเลยะ มันยังไม่เผาขาดเขาเราจะเกาะทำทิ้งให้แก้ที่ตรงนี้นักปฏิบัติต้องโอปาลิโก้ถ้ามีย้อนเข้ามาย้อนเข้ามานั่งออกนอกโดยขอบเสือกตรงนี้ท่านปัญญาอธิบายหนึ่งเื่อ